สวัสดีครับผมนายคุณกองจำลองศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลแม่น้อยนะครับ ที่ได้รับรางวัลนะครับการจัดการเมืองที่ดีในครั้งนี้นะครับ รับชนะเลิศนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับของระดับประเทศนะครับ ก็เป็น เป็นภาพ มีมีความภาคภูมิใจนะครับให้กับท้องถิ่นเราเล็กๆนะฮะของ ของของเทศบาลตำบลแม่น้อยนะครับที่ได้รับรางวัลครั้งนี้นะครับก็ อยาก ประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการต่อยอดให้กับ ชุมชนนะฮะในการจัดการบริหารน้ำ นะครับที่ทางท้องถิ่นได้ดำเนินการแล้วก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชนนะครับในในเรื่องของการ ทำเรื่องการเกษตรนะฮะเรื่องการ เรื่องการจัดการน้ำนะฮะอุปโภคบริโภคนะครับ ผมในนามนายกเทศมนตรีตำบลแม่น้อยนะครับก็ อยาก ได้รับรางวัลครั้งนี้นะครับอยากให้มีการอยากมีการต่อยอดให้มันเป็นระยะยาวแล้วก็อยากประชาสัมพันธ์ให้ อบตนะที่ข้างเคียงนะครับอยากให้ ดำเนินการก็ขยายนะครับ ให้เหมือนที่เราได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับให้เกิดประโยชน์ อันสูงสุดนะฮะที่จะไปพัฒนาให้ท้องถิ่นได้ดีขึ้น ได้รับรางวัลครั้งนี้นะครับก็จะมีให้มีการ นะครับให้มีความยั่งยืนนะครับก็ผม ก็จะต่อยอดนะครับแล้วก็ในในรับรับรางวัลครั้งนี้นะครับให้มี ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดนะครับก็จะขยายเครือข่ายนะฮะออกไปนะครับให้กับท้องถิ่นอื่น นะครับที่ได้ได้ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับ